ฉันตื่นมาพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ขอบคุณลมหายใจของฉัน ฉันทรงพลังที่สุด ฉันคิดอะไรได้ดังที่ใจคิด ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันคิดบวกอยู่เสมอ ฉันมีสันติสุขเกิดขึ้นในใจฉันเสมอ ขอบคุณร่างกายนี้ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่เข้มแข็ง ทุกๆวัน ฉันมีอาหารที่ดี เหลือเฟือ ฉันขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับโอกาสดีๆ พร้อมกับความเชื่อมั่น ความรัก ความศรัทธาในตนเอง ฉันมีพลังเหลือเฟือ ฉันคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ฉันสามารถทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตนเอง ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ฉันมีความสุข ฉันเป็นที่รักของทุกคน กิจการงานของฉันรุ่งเรือง ราบรื่นเรียบร้อยอยู่เสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จทุกๆด้าน ฉันมีไอเดียร้อยล้าน ฉันมีแรงจูงใจในการทำงานอยู่เสมอ ฉันรับผิดชอบหน้าที่ของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันควบคุมอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกฉันได้เสมอ ฉันมีความสุขในการทำงาน ฉันมีความสุขกับครอบครัวของฉัน กับเพื่อนๆของฉัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีและมีสุขภาพที่ดี ฉันเลือกงานที่ฉันรัก ฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการได้ดีเสมอ ฉันยืนหยัดด้วยตนเอง ฉันมีความสุขกับสินค้าและบริการของฉัน ฉันขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนฉัน ฉันลงมือทำอย่างทันที ฉันทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ฉันมีวินัยในตนเอง ผู้คนมากมายนำเงินมาให้ฉันทุกวันทุกเวลา ฉันมีความสุขและตื่นเต้นมากๆ เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ตลอดเวลา ฉันหลงไหลในการทำงานของฉัน ฉันหลงไหลในสินค้าและบริการของฉัน ฉันหลงไหลในธุรกิจการงานของฉัน ฉันทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันเป็นคนขายเก่ง ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันมีการตลาดที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งในทุกๆด้าน ผู้คนรักฉัน และเคารพฉัน ฉันรู้สึกดีจังเลย ฉันได้รับเงินในทุกๆวัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้มาทุกบาททุกสตางค์ ฉันรู้สึกสำนึก รู้คุณของสินค้าที่ฉันทำ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณของลูกค้า และทุกๆคนที่มาเกี่ยวข้องในชีวิตของฉัน ขอบคุณกิจการงานของฉันที่สร้างรายได้ให้กับฉัน สร้างให้ฉันได้พบผู้คน สร้างให้ฉันได้มีความสุข ฉันตื่นเต้นกับงานของฉันที่ฉันทำทุกเวลา ฉันตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของฉันที่เข้ามาอยู่เสมอ ฉันทำงานด้วยความสุขและเบิกบาน ฉันบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันเกิดมาเพื่อประสบผลสำเร็จโดยแท้ ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันอยู่ในปัจจุบัน ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ฉันมีค่าในตนเอง ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีงาม คนรักฉัน รักฉัน และซื่อสัตย์กับฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับโอกาสดีๆ ฉันศรัทธา เคารพ ตนเองอยู่เสมอ ฉันมีวินัยอย่างยอดเยี่ยม ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา ฉันมีอิสรภาพในทุกๆด้าน ฉันมีประสบการณ์ที่ดีและยอดเยี่ยม ฉันประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉันเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันบริหารเวลาได้อย่างดีมากๆ ทุกอย่างมันเพียบพร้อมเสมอสำหรับฉัน ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิด ความเชื่อ และการลงมือทำของฉัน ฉันรู้สึกดีใจ ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ฉันรู้สึกสงบ ฉันรู้สึกสงบเย็น ฉันรู้สึกดีใจ ฉันสามารถทำอะไรได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ขอบคุณ ขอบคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีงาม ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสฉัน ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณอาชีพและธุรกิจการงานของฉันที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณความสุขที่ฉันได้รับ ฉันขอขอบคุณครูบาอาจารย์ที่อบรมฉัน สั่งสอนฉัน จนให้ฉันได้เติบโตและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ฉันขอบคุณ ญาติพี่น้อง พ่อแม่ของฉัน ฉันขอบคุณครอบครัวของฉัน ขอบคุณตัวฉันเอง ที่นำพาให้ฉันเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอบคุณ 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 ฉันตื่นมาพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ขอบคุณลมหายใจของฉัน ฉันทรงพลังที่สุด ฉันคิดอะไรได้ดังที่ใจคิด ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันคิดบวกอยู่เสมอ ฉันมีสันติสุขเกิดขึ้นในใจฉันเสมอ ขอบคุณร่างกายนี้ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่เข้มแข็ง ทุกๆวัน ฉันมีอาหารที่ดี เหลือเฟือ ฉันขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับโอกาสดีๆ พร้อมกับความเชื่อมั่น ความรัก ความศรัทธาในตนเอง ฉันมีพลังเหลือเฟือ ฉันคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ฉันสามารถทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตนเอง ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ฉันมีความสุข ฉันเป็นที่รักของทุกคน กิจการงานของฉันรุ่งเรือง ราบรื่นเรียบร้อยอยู่เสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จทุกๆด้าน ฉันมีไอเดียร้อยล้าน ฉันมีแรงจูงใจในการทำงานอยู่เสมอ ฉันรับผิดชอบหน้าที่ของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันควบคุมอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกฉันได้เสมอ ฉันมีความสุขในการทำงาน ฉันมีความสุขกับครอบครัวของฉัน กับเพื่อนๆของฉัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีและมีสุขภาพที่ดี ฉันเลือกงานที่ฉันรัก ฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการได้ดีเสมอ ฉันยืนหยัดด้วยตนเอง ฉันมีความสุขกับสินค้าและบริการของฉัน ฉันขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนฉัน ฉันลงมือทำอย่างทันที ฉันทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ฉันมีวินัยในตนเอง ผู้คนมากมายนำเงินมาให้ฉันทุกวันทุกเวลา ฉันมีความสุขและตื่นเต้นมากๆ เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ตลอดเวลา ฉันหลงไหลในการทำงานของฉัน ฉันหลงไหลในสินค้าและบริการของฉัน ฉันหลงไหลในธุรกิจการงานของฉัน ฉันทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันเป็นคนขายเก่ง ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันมีการตลาดที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งในทุกๆด้าน ผู้คนรักฉัน และเคารพฉัน ฉันรู้สึกดีจังเลย ฉันได้รับเงินในทุกๆวัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้มาทุกบาททุกสตางค์ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณของสินค้าที่ฉันทำ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณของลูกค้าและทุกๆคนที่มาเกี่ยวข้องในชีวิตของฉัน ขอบคุณกิจการงานของฉันที่สร้างรายได้ให้กับฉัน สร้างให้ฉันได้พบผู้คน สร้างให้ฉันได้มีความสุข ฉันตื่นเต้นกับงานของฉันที่ฉันทำทุกเวลา ฉันตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของฉันที่เข้ามาอยู่เสมอ ฉันทำงานด้วยความสุขและเบิกบาน ฉันบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันเกิดมาเพื่อประสบผลสำเร็จโดยแท้ ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันอยู่ในปัจจุบัน ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ฉันมีค่าในตนเอง ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีงาม คนรักฉัน รักฉัน และซื่อสัตย์กับฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับโอกาสดีๆ ฉันศรัทธา เคารพตนเองอยู่เสมอ ฉันมีวินัยอย่างยอดเยี่ยม ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา ฉันมีอิสรภาพในทุกๆด้าน ฉันมีประสบการณ์ที่ดีและยอดเยี่ยม ฉันประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉันเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันบริหารเวลาได้อย่างดีมากๆ ทุกอย่างมันเพียบพร้อมเสมอสำหรับฉัน ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิด ความเชื่อ และการลงมือทำของฉัน ฉันรู้สึกดีใจ ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ฉันรู้สึกสงบ ฉันรู้สึกสงบเย็น ฉันรู้สึกดีใจ ฉันสามารถทำอะไรได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ขอบคุณ ขอบคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีงาม ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสฉัน ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณอาชีพและธุรกิจการงานของฉันที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณความสุขที่ฉันได้รับ ฉันขอขอบคุณครูบาอาจารย์ที่อบรมฉัน สั่งสอนฉัน จนให้ฉันได้เติบโตและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ฉันขอบคุณ ญาติพี่น้อง พ่อแม่ของฉัน ฉันขอบคุณครอบครัวของฉัน ขอบคุณตัวฉันเอง ที่นำพาให้ฉันเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอบคุณ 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 ฉันตื่นมาพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ขอบคุณลมหายใจของฉัน ฉันทรงพลังที่สุด ฉันคิดอะไรได้ดังที่ใจคิด ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันคิดบวกอยู่เสมอ ฉันมีสันติสุขเกิดขึ้นในใจฉันเสมอ ขอบคุณร่างกายนี้ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่เข้มแข็ง ทุกๆวัน ฉันมีอาหารที่ดี เหลือเฟือ ฉันขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับโอกาสดีๆ พร้อมกับความเชื่อมั่น ความรัก ความศรัทธาในตนเอง ฉันมีพลังเหลือเฟือ ฉันคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ฉันสามารถทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตนเอง ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ฉันมีความสุข ฉันเป็นที่รักของทุกคน กิจการงานของฉันรุ่งเรือง ราบรื่นเรียบร้อยอยู่เสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จทุกๆด้าน ฉันมีไอเดียร้อยล้าน ฉันมีแรงจูงใจในการทำงานอยู่เสมอ ฉันรับผิดชอบหน้าที่ของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันควบคุมอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกฉันได้เสมอ ฉันมีความสุขในการทำงาน ฉันมีความสุขกับครอบครัวของฉัน กับเพื่อนๆของฉัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีและมีสุขภาพที่ดี ฉันเลือกงานที่ฉันรัก ฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการได้ดีเสมอ ฉันยืนหยัดด้วยตนเอง ฉันมีความสุขกับสินค้าและบริการของฉัน ฉันขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนฉัน ฉันลงมือทำอย่างทันที ฉันทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ฉันมีวินัยในตนเอง ผู้คนมากมายนำเงินมาให้ฉันทุกวันทุกเวลา ฉันมีความสุขและตื่นเต้นมากๆ เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ตลอดเวลา ฉันหลงไหลในการทำงานของฉัน ฉันหลงไหลในสินค้าและบริการของฉัน ฉันหลงไหลในธุรกิจการงานของฉัน ฉันทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันเป็นคนขายเก่ง ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันมีการตลาดที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งในทุกๆด้าน ผู้คนรักฉัน และเคารพฉัน ฉันรู้สึกดีจังเลย ฉันได้รับเงินในทุกๆวัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้มาทุกบาททุกสตางค์ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณของสินค้าที่ฉันทำ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณของลูกค้าและทุกๆคนที่มาเกี่ยวข้องในชีวิตของฉัน ขอบคุณกิจการงานของฉันที่สร้างรายได้ให้กับฉัน สร้างให้ฉันได้พบผู้คน สร้างให้ฉันได้มีความสุข ฉันตื่นเต้นกับงานของฉันที่ฉันทำทุกเวลา ฉันตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของฉันที่เข้ามาอยู่เสมอ ฉันทำงานด้วยความสุขและเบิกบาน ฉันบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันเกิดมาเพื่อประสบผลสำเร็จโดยแท้ ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันอยู่ในปัจจุบัน ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ฉันมีค่าในตนเอง ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีงาม คนรักฉัน รักฉัน และซื่อสัตย์กับฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับโอกาสดีๆ ฉันศรัทธา เคารพ ตนเองอยู่เสมอ ฉันมีวินัยอย่างยอดเยี่ยม ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา ฉันมีอิสรภาพในทุกๆด้าน ฉันมีประสบการณ์ที่ดีและยอดเยี่ยม ฉันประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉันเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันบริหารเวลาได้อย่างดีมากๆ ทุกอย่างมันเพียบพร้อมเสมอสำหรับฉัน ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิด ความเชื่อ และการลงมือทำของฉัน ฉันรู้สึกดีใจ ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ฉันรู้สึกสงบ ฉันรู้สึกสงบเย็น ฉันรู้สึกดีใจ ฉันสามารถทำอะไรได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ขอบคุณ ขอบคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีงาม ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสฉัน ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณอาชีพและธุรกิจการงานของฉันที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณความสุขที่ฉันได้รับ ฉันขอขอบคุณครูบาอาจารย์ที่อบรมฉัน สั่งสอนฉัน จนให้ฉันได้เติบโตและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ฉันขอบคุณ ญาติพี่น้อง พ่อแม่ของฉัน ฉันขอบคุณครอบครัวของฉัน ขอบคุณตัวฉันเองที่นำพาให้ฉันเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอบคุณ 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 ฉันตื่นมาพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ขอบคุณลมหายใจของฉัน ฉันทรงพลังที่สุด ฉันคิดอะไรได้ดังที่ใจคิด ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันคิดบวกอยู่เสมอ ฉันมีสันติสุขเกิดขึ้นในใจฉันเสมอ ขอบคุณร่างกายนี้ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่เข้มแข็ง ทุกๆวันฉันมีอาหารที่ดี เหลือเฟือ ฉันขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับโอกาสดีๆ พร้อมกับความเชื่อมั่น ความรัก ความศรัทธาในตนเอง ฉันมีพลังเหลือเฟือ ฉันคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ฉันสามารถทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตนเอง ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ฉันมีความสุข ฉันเป็นที่รักของทุกคน กิจการงานของฉันรุ่งเรือง ราบรื่นเรียบร้อยอยู่เสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จทุกๆด้าน ฉันมีไอเดียร้อยล้าน ฉันมีแรงจูงใจในการทำงานอยู่เสมอ ฉันรับผิดชอบหน้าที่ของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันควบคุมอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกฉันได้เสมอ ฉันมีความสุขในการทำงาน ฉันมีความสุขกับครอบครัวของฉัน กับเพื่อนๆของฉัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีและมีสุขภาพที่ดี ฉันเลือกงานที่ฉันรัก ฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการได้ดีเสมอ ฉันยืนหยัดด้วยตนเอง ฉันมีความสุขกับสินค้าและบริการของฉัน ฉันขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนฉัน ฉันลงมือทำอย่างทันที ฉันทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ฉันมีวินัยในตนเอง ผู้คนมากมายนำเงินมาให้ฉันทุกวันทุกเวลา ฉันมีความสุขและตื่นเต้นมากๆ เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ตลอดเวลา ฉันหลงไหลในการทำงานของฉัน ฉันหลงไหลในสินค้าและบริการของฉัน ฉันหลงไหลในธุรกิจการงานของฉัน ฉันทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันเป็นคนขายเก่ง ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันมีการตลาดที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งในทุกๆด้าน ผู้คนรักฉัน และเคารพฉัน ฉันรู้สึกดีจังเลย ฉันได้รับเงินในทุกๆวัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้มาทุกบาททุกสตางค์ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณของสินค้าที่ฉันทำ ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณของลูกค้าและทุกๆคนที่มาเกี่ยวข้องในชีวิตของฉัน ขอบคุณกิจการงานของฉันที่สร้างรายได้ให้กับฉัน สร้างให้ฉันได้พบผู้คน สร้างให้ฉันได้มีความสุข ฉันตื่นเต้นกับงานของฉันที่ฉันทำทุกเวลา ฉันตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของฉันที่เข้ามาอยู่เสมอ ฉันทำงานด้วยความสุขและเบิกบาน ฉันบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันเกิดมาเพื่อประสบผลสำเร็จโดยแท้ ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันอยู่ในปัจจุบัน ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ฉันมีค่าในตนเอง ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีงาม คนรักฉัน รักฉัน และซื่อสัตย์กับฉันเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับโอกาสดีๆ ฉันศรัทธา เคารพ ตนเองอยู่เสมอ ฉันมีวินัยอย่างยอดเยี่ยม ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา ฉันมีอิสรภาพในทุกๆด้าน ฉันมีประสบการณ์ที่ดีและยอดเยี่ยม ฉันประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉันเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันบริหารเวลาได้อย่างดีมากๆ ทุกอย่างมันเพียบพร้อมเสมอสำหรับฉัน ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิด ความเชื่อ และการลงมือทำของฉัน ฉันรู้สึกดีใจ ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ ฉันรู้สึกสงบ ฉันรู้สึกสงบเย็น ฉันรู้สึกดีใจ ฉันสามารถทำอะไรได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ขอบคุณ ขอบคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีงาม ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสฉัน ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณอาชีพและธุรกิจการงานของฉันที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณความสุขที่ฉันได้รับ ฉันขอขอบคุณครูบาอาจารย์ที่อบรมฉัน สั่งสอนฉัน จนให้ฉันได้เติบโตและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ฉันขอบคุณ ญาติพี่น้อง พ่อแม่ของฉัน ฉันขอบคุณครอบครัวของฉัน ขอบคุณตัวฉันเอง ที่นำพาให้ฉันเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ